โอ้พี่น้องมุสลิมที่รักก่อนที่เราจะเริ่มกันขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันกล่าวคำว่าศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อเป็นการนอบน้อมต่อท่านศาสดามุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ผู้เป็นที่รักของเราทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นหนทางที่จะนำพาเราไปสู่ความร่ำรวยปลดหนี้สิน และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ มาติดตามกันเลยครับ เพื่อนๆที่รักอัลกุรอานไม่ใช่แค่หนังสือที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ยังเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งรวมถึงเรื่องของการทำมาหากิน และการบริหารจัดการเงินทองด้วยหนึ่งในเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดคือการมีความศรัทธาที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซอบริษัท และเชื่อมั่นว่าพระองค์คือผู้ประทานริสกี ปัจจัยยังชีพ ทั้งหมด ให้กับเราเมื่อเรามีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงเราจะมีความกล้าที่จะเสี่ยง และความขยันที่จะทำงานหนัก เพราะเรารู้ว่าอัลลอฮ์จะไม่ทอดทิ้งเราอย่างแน่นอน นอกจากนี้การอ่านอัลกุรอานอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเราะห์ที่เกี่ยวกับการทำมาหากิน และการขอบคุณ เช่นซูเราะห์อันวากิอะห์และซูเราะห์อันเราะมาน จะช่วยเปิดประตูแห่งริสกีให้กับเรา เพราะทุกตัวอักษรที่เราอ่านคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์และเป็นการขอพรให้พระองค์ประทานความสำเร็จให้กับเรา ในทุกๆด้านของชีวิตการบริจาคทาน ซอดากอก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญในการดึงดูดริสกี เพราะเมื่อเราให้เราก็จะได้รับกลับคืนมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปอาจจะเป็นในรูปของเงินทองสุขภาพที่ดีหรือความสุขในครอบครัวก็ได้ นอกเหนือจากความศรัทธาและการอ่านอัลกุรอานแล้ว การมีคุณธรรมในการทำธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเราต้องซื่อสัตย์สุจริต และไม่เอาเปรียบผู้อื่น เพราะการทำธุรกิจที่ถูกต้องตามหลักศาสนาจะนำมาซึ่งความบารอกัต ความเจริญ ในระยะยาวการละหมาดอย่างครบถ้วนและตรงต่อเวลา ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการละหมาดคือการสื่อสารกับอัลลอฮ์โดยตรง และเป็นการขอพรให้พระองค์ประทานความช่วยเหลือ และความสำเร็จให้กับเราการขอดุอา ขอพร อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเสริฐเช่น ช่วงเวลาหลังละหมาด หรือช่วงกลางคืน จะช่วยให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น และทำให้คำขอพรของเรามีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับมากยิ่งขึ้น การรักษาศีลอดในเดือนรอมฎอนก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสอันดีที่เราจะได้ฝึกฝนตนเอง ให้มีความอดทน และมีความเมตตามากยิ่งขึ้น และเป็นการขอพรให้ พระองค์ประทานความร่ำรวยและขอความสำเร็จให้กับเราในชีวิต การบริหารจัดการเงินทองอย่างชาญฉลาดก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเรา ต้องรู้จักการวางแผนการเงินการออมเงิน และการลงทุนอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาเราไม่ควรใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นและเราควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดหลักศาสนาเช่นการกู้เงินที่มีดอกเบี้ยริบา เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความหายนะในระยะยาวการปรึกษาผู้รู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และการลงทุนก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด และตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและเราต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เพื่อที่จะสามารถแข่งขันและประสบความสำเร็จในธุรกิจได้การช่วยเหลือผู้อื่น ที่ยากลำบากกว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญในการดึงดูดริสกี เพราะเมื่อเราให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนเราด้วยความเมตตาและความกรุณา พี่น้องที่รักครับนอกจากเคล็ดลับต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความพึงพอใจก่อนอะในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่เราและไม่โลภมากจนเกินไปเพราะความโลภจะนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อนเราต้องรู้จักขอบคุณอัลลอฮ์สำหรับทุกสิ่งที่เรามีและเราต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยและไม่เบียดเบียนผู้อื่นการมีความคิดเชิงบวก positive thinking ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะความคิดของเรามีผลต่อการกระทำของเราเมื่อเรามีความคิดที่ดีเราก็จะมีการกระทำที่ดีและเมื่อเรามีการกระทำที่ดี เราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตามมาการมีสติอยู่เสมอก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดพลาดการมีความอดทนและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเราต้องเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายต่างๆแต่เราต้องไม่ยอมแพ้และเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา ท้ายที่สุดนี้ขอให้พวกเราทุกคนตั้งมั่นในการทำความดีละเว้นความชั่วและขอพรต่ออัลลอฮ์ให้ประทานความร่ำรวยความสำเร็จและความสุขให้กับเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอามีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซอบริษัทอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮุ